ก็ขอแค่โอกาสได้ดูแล บ่แค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใคร แต่ก็อยากให้จู
ขอชื่อเฟซหน่อย ได้จ้า เฟซหนูชื่อว่านิจวรรณ เข็มอุทา เป็นภาษาอังกฤษ ถ้าหาบ่พ้อกดเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หนู หนูแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเด้อจ้า แล้วหนูสิคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เนาะ แถมอีกอย่างหนึ่ง IG taohu2307 ฝากแหน่เด้อจ้า
ผู้หญิงจนจน คนไม่มีใคร มีลมหายใจไว้ทำแต่งานจนเบลอ20 กว่าฝน คนที่ใช่ยังหาไม่เจอ
เสียบอ่ะ อ่ะ อ่ะพี่เดอโสด
SBD รัศมีศรีอาชา เนมไนท์
ถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลย
ถ้าการไม่มีเขา แล้วทำให้เรานั้นยิ้มได้ ยังดีกว่าการที่มีใคร
ใครที่เห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ เราขอหนึ่งใจหนึ่งคอมเมนต์อะไรก็ได้ ตอนนี้เราโดนปิดกั้นหนักมากเลยค่ะ ช่วยเราที
เรามาคบกันไหมแล้วเรามารักกันไหมลองไหมลองแล แล้วเรามาคบกันไหมแล้วเรามารักกันไหมลองไหมลองแล